คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่ามีผู้ชมขอคาถาปลุกเสกสีผึ้งมานะผู้เราก็เลยจัดหามาให้ คาถานี้เอาไว้เสกสีผึ้งตำรับไหนก็ได้นะแต่ถ้าหากยังจำคาถาของต้นตำรับได้ก็ควรจะใช้ของต้นตำรับนะครับ หรือหากหลงลืมก็นำบทคาถานี้ไปใช้แทนกันก็ได้นะคาถานี้ใช้เสกสีผึ้งหวังผลทางด้านเมตตามหานิยมจีบหนุ่มจีบสาว ถ้าจะไปหาเขาเราก็ต้องเสกแล้วเอ่ยชื่อเขาด้วยนะเวลาจะ ทาสีผึ้งเนี่ยก่อนออกจากบ้านหรือก่อนเราจะ ไปเป้าหมายก็คือ ไปจีบใครสักคนหนึ่งนะเราก็ต้องปลุกเสกสีผึ้งแล้วก็ ทาสีผึ้งไปก่อนนะ ตอนปลุกเสกเนาะก็ควรจะเปิดฝา สีผึ้งก่อนนะ เปิดฝาก่อนแล้วก็พนมมือยกสีผึ้งขึ้นจรดหน้าผากตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์เจ้าของสีผึ้งแล้วก็ว่าคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุทุจิตตังสุวามุขขัง ทิตะสะวะนิมามังปิยังมะมะ เมตตาชิวหายะมะทุรัง ทะตะวาจาจังสัทธังสุตตวา สัพเพชนาภะ หุชนาอิทถีชนา สัมมนุนะ พลามนานุนะ ปะสังสันติ ถ้าจะไปจีบสาวท่านให้ว่า ทิฏฐีอี ปิยังมะมะ ถ้าจะไปจีบผู้ชายท่านก็ให้ว่า ปุลิโสไอ ปิยังมะมะ สองท่อนนี้แยกสำหรับต่อท้ายนะครับหมายถึงว่าท่อนต้องถ้าเราไปหาผู้ชายเราก็ต้อง ท่องท่อนที่สำหรับผู้ชาย ต่อท้าย ถ้าเราไปหาผู้หญิงเราก็ท่อง ท่อนสำหรับผู้หญิงต่อท้ายบทคาถานะครับอันนี้เป็นบทเดียวกันนะแต่เพียงแต่ว่าแยกเอามาตอนปลายให้ดูว่าใครที่จะ ไปหาเป้าหมายของเรานั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแยกเอาไว้ให้เนาะนะ เสกครบ3จบก็ป้ายสีผึ้งทาปาก เราต้องทาบนซ้ายนะครับตามหลักแล้วเนาะห้ามข้ามร่องปากส่วนใหญ่จะแนะนำกันประมาณนี้นะ อันนี้เหมาะเอาไว้สำหรับจีบหนุ่มจีบสาวบางเกจิท่านก็จะมีคาถากำกับและวิธีใช้บอกเอาไว้ควรทำตามแต่ละตำรับของสำนักนั้นจะดีที่สุดนะครับ มนต์มหาเมตตานะคาถาต่อไปนี้สามารถเสกสีผึ้งก็ได้เสกแป้งผัดหน้าก็ได้หรือจะภาวนาปากเปล่า ภาวนาค่ำเช้าวิเศษนักท่านว่าอย่างนี้นะครับเห็นผลทั้งทางเมตตาและก็อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะ ท่องให้ได้ใช้ให้เป็นทั้งที่ผู้คนรอบกายไปไหนมาไหนก็จะเกิดความเมตตาเอ็นดูต่อเรานะ ภาวนาให้ถึงที่ภาวนาให้ได้ หรือแม้แต่เทวดายังต้องเอ็นดูเราเลยนะครับคาถานี้นะท่านว่าเอาไว้แบบนั้นนะครับบทคาถามีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอิติมันตาสุกะขะ ยะวะหา อิติปิโสภควาอิติพุทธสุกะขะยะวะหาอิติปิโสภควาอิติ บทคาถาที่นำเสนอไปนั้นตำราบอกว่าใช้เสกสีผึ้งก็ได้หวังผลทางเมตตาค้าขายจีบหนุ่มสาวได้ทั้งนั้นนะครับ บทท้ายสุดได้อยู่ยงคงกระพันชาตรีด้วยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผู้ที่นำไปใช้งานและศรัทธากับความเชื่อนะครับ รวมกับการเคารพต่อข้อห้ามคำเตือนของแต่ละเกจิอาจารย์คงไว้ซึ่งศีลธรรมอันดีงามเชื่อว่าจะเกิดผลดีแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและ การจะใช้ ไป ให้หวังผลได้ดีนั้นจำเป็นต้องมี ผ่านพิธีกรรมพิธีการและก็เคล็ดการถือครองด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะหากท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับจะปล่อยผ่านไปก็จะขอบคุณมาก ถือว่าท่านเป็นผู้มีการศึกษา รู้หลักการมารยาทวิถีปฏิบัติอย่างแบบอย่างของผู้ที่เจริญแล้วนะครับ และทางช่องเองก็ไม่มีสีผึ้งจำหน่ายนะครับหรือของขลังใดๆนะและก็ไม่ได้รับทำพิธีให้ใครอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะได้สีผึ้งมาพกพานะครับคิดว่า วัดวาใกล้ๆนะหาได้ง่ายมากนะครับ มีอยู่ทั่วไปขอให้ไป บูชามาถือเอาไว้ใช้งานได้นะครับตามแต่วัดนะโดยส่วนใหญ่ที่ผู้เล่าไปในวัดต่างๆมีแทบทุกวัดนะครับที่มีสีผึ้งเอาไว้ให้ ญาติโยมได้บูชากันนะครับในราคาที่จับต้องได้ไม่สูงจนเกินไปนะถ้าท่านใดสนใจก็ แวะเวียนเข้าวัดเข้าวาปรึกษา ทางหลวงพ่อท่านดูเผื่อท่านจะมีให้นะครับนะ ถ้าได้สีผึ้งมาแล้วก็อย่าลืม ทวงถามคาถากำกับด้วยนะครับ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพิมพ์เอาไว้ในตลับสีผึ้งนั่นแหละนะให้สะดวกต่อการ ท่องจำนะครับถ้าได้ตำรับสีผึ้งมาได้ มนต์คาถากำกับมาด้วยก็จะเป็นการดีนะครับก็ขอให้ใช้ในส่วนนั้นก็จะถือเป็นเรื่องดีๆนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ